เรื่องของก๊อปกับชาวจีนนะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมาอย่างยาวนานเลยนะ ขนาดมีคนเขาล้อเล่นว่าคำว่า copyright เนี่ยอาจจะไม่มีในพจนานุกรมของชาวจีนก็ได้ เพราะนอกจากสินค้าต่างๆ มากมายนะครับแบรนด์ของกินเนี่ยพี่จีนเราก็ไม่เว้นนะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวที่เมืองจีนนะครับเราจะสามารถหรรษาได้กับความสร้างสรรค์ของพี่แกเลยทีเดียว คือบางทีนี่ก็ก๊อปแบบหน้าด้านๆ คือเห็นว่าก๊อปมาจากแบรนด์ไหนอ่ะ หรือบางทีก็ก๊อปเนียนซะขนาดฝรั่งคิดว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ที่บ้านเขาก็มี ก็คือเดินเข้าไปผิดร้านกันเลยนั่นแหละ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ เราก็จะมากับร้านต่างๆ ที่ถูกพี่จีนเราเนี่ยได้เอาไปตัดต่อพันธุกรรมซะแบบเจ้าของแบรนด์เขาเห็นแล้วคงละเหี่ยใจ จะมีร้านอะไรกันบ้างแล้วเพื่อนๆจะแยกออกกันไหมเราก็มาลองฟังกันเลยครับ กับอันดับ1 Pizza Hut มีหลายๆคนนะครับเคยบอกแอดว่าเวลาคนเขาก๊อปปี้เนี่ยมันก็อาจจะเหมือนกับคำชมว่าคนหลายๆคนเขาอาจจะเห็นว่างานของเราสวย งานของเราเป็นที่ยอมรับมันก็เหมือนกับเป็นการสรรเสริญอะไรเราไปอย่างนั้นนะซึ่งข้ออ้างนี้นะครับก็พอจะทำให้หลายๆคนเนี่ยลดความหัวร้อนไปได้เวลาที่ถูกคนก๊อปแต่ก็ไม่รู้จะมากได้ขนาดไหนนะถ้าเทียบกับเจ้าของแบรนด์พวกนี้ที่เขาต้องไปเจอกับพี่จีน ถึงแม้ว่าทางจีนนะครับจะมีกฎหมายอะไรออกมาควบคุมบ้างเนี่ยแต่ชาวจีนเนี่ยก็ยังสรรหาวิธีที่ก๊อปปี้แบบไม่ผิดกฎหมายออกมาได้อยู่เลยทีเดียว ซึ่งบางครั้งมันก็ทำได้ง่ายๆ แค่การเปลี่ยนตัวอักษรแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง อย่างเช่นแบรนด์หนึ่งครับที่เราเห็นแล้วต้องอุทานออกมาว่า Pizza Hut กันเลยทีเดียว คือมันฮะจริงๆนะเขียนว่าพิซซ่าแล้วก็ HUH เนี่ยแค่ไม่มีเครื่องหมายคำถามตามหลังเท่านั้นเอง ซึ่งร้านนี้นะครับแอดก็พยายามหาข้อมูลมาแล้วแต่ก็หาได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเจอแค่รูปภาพตอนที่ร้านมันกำลังปิดก่อสร้างอยู่นะครับ แต่ถ้าดูจากป้ายภาษาจีนที่มันเขียนว่าปีซาซึ่งแปลว่าพิซซ่าแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเดาๆได้ว่าน่าจะเป็นเมนูที่เลียนแบบมาจาก Pizza Hut เนี่ยแหละครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอันดับอุ่นเครื่องเท่านั้นนะครับ เพราะเรื่องต่อจากนี้มันจะมีอะไรมากกว่ากับการแค่เปลี่ยนตัวอักษรในโลโก้เสียอีก ร้านที่ 2 ครับ Buck Star Coffee คือแค่พูดชื่อนี่ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเขาเลียนแบบมาจากอะไร นอกจากการเปลี่ยนตัวอักษรนะครับ สิ่งหนึ่งที่พี่จีนชอบเลยเนี่ยก็คือการเล่นสลับคำครับ อย่างเช่น Starbucks ก็สลับให้มันเป็น Buck Star ซะ เสร็จแล้วเขาก็ไปใช้ไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆครับ ในการออกแบบโลโก้ให้เหมือนกับของจริงมากที่สุด แต่ก็ต้องมีอะไรที่แตกต่างครับ ซึ่งนอกจาก Buck Star แล้วเนี่ย พี่จีนของเรานะครับก็ยังได้รังสรรค์ USA Buck Sun Buck Lucky Coffee หรือว่า Star Fuck มาเลยทีเดียว คือมาเป็นผลเลยฮะแม้จากความสร้างสรรค์นี่ช่างมีล้นหลามจริงๆ ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเมนูที่เรียกว่า Copy Starbucks มาเลย Starbucks คงแบบฮิตมากในเมืองจีนนะฮะนอกจากนั้นก็พยายามเลียนแบบไปถึงพวกผลิตภัณฑ์ของที่เขาได้ใช้ในร้านเลยนะครับ อย่างเช่นแก้วกาแฟที่พยายามจะหาโลโก้อะไรสีเขียวๆมาแปะ แล้วที่น่าทึ่งมากที่สุดนะครับก็คือบางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจมาที่จะเรียกลูกค้าแบบพี่จีนนะแต่เขาเรียกลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติครับคือด้วยความที่มันเหมือนราวกับแกะแบบนี้ไงประกอบกับเมนูที่เรียกว่าแบบยกเซตมาจากสตาร์บัคเลยไม่ว่าจะบราวนี่มัฟฟินหรือว่าเมนูเอกลักษณ์ของเขาอย่างฟรปปุชิโน่นี่ก็ยังมีเลยฮะบวกกับความที่ว่ามันมักจะไปตั้งอยู่ตามห้างดังๆใหญ่ๆนะครับดังนั้นก็จึงไม่แปลกที่ว่ามันจะสามารถหลอกชาวต่างชาติที่แบบขาดคาเฟอีนจนตาลายมองไม่เห็นว่านั่นเป็นโลโก้แบบของปลอมได้ ซึ่งมันก็เป็นประเด็นดราม่าอยู่หลายครั้งเลยนะครับ คือพวกฝรั่งเนี่ยเขาไปกินมากินเสร็จเรียบร้อยออกมาจากร้านแล้วค้นพบว่าอ้าวนี่มันไม่ใช่ starbuck นี่ ก็แบบดราม่ากันในเน็ตแบบระนาวกันเลยทีเดียว ร้านที่ 3 712 หนึ่งในร้านขายของยอดฮิตที่ขึ้นเป็นดอกเห็ดทั่วบ้านเราอย่าง 7-Eleven นะครับ มันก็ไปฮิตติดตลาดในบ้านพี่จีนเขาเหมือนกันนะ คือไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานะครับ 7-Eleven เนี่ยก็ได้เติบโตมาที่จีนจนกระทั่งกลายเป็นที่รู้จักของคนจีนเช่นเดียวกับบ้านเราครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่านิสัยของคนเอเชียนะครับจะเป็นคนที่ชอบหาอะไรจุบจิบกินตอนกลางคืน ซึ่งบางทีก็ไม่ใช่แค่มื้อเล็ก ๆ ด้วยนะ แต่เป็นมื้อใหญ่ๆเลย ก็เลยทำให้ร้านสะดวกซื้อสัญชาติอเมริกันอย่าง 7-Eleven เนี่ยสามารถมาเติบโตได้ที่โลกตะวันออกอย่างง่ายดายครับ แล้วเมื่อร้านมันไปดังในจีนแล้วเนี่ยก็ไม่วายนะที่พี่จีนของเราจะต้องเอามันมาจับดัดแปลงรีมิกซ์กลายเป็นเวอร์ชันของเขา แต่จะแปลงเป็นอะไรดีล่ะ 7-Eleven 11 มันเป็น 11 ใช่ไหมงั้นเราก็เสริมบวก 1 เข้าไปแล้วกันก็เป็น 7-12 ครับที่จะผุดขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นร้านที่ทำหน้าตาเหมือนกับของจริงมากนะ ไม่ว่าจะสีสันแบรนด์โลโก้เพียงแค่เปลี่ยนคำว่า 11 เป็น 12 เท่านั้นเอง นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังทำเนียนมากขนาดที่แบบว่าใครที่เมาเมามาจากการแฮงในรอบดึกเนี่ยก็ต้องมีเดินพาดเข้าไปในร้านนี้บ้างแหละ แต่แม้ถ้าจะทำขนาดนี้อนาคตมันก็คงจะมี 713 714 ตามมาด้วยหรือมั้ง ของที่ขายในร้านของเขานะครับก็จะมีคล้ายๆกันเลยตั้งแต่แซนด์วิชซาลาเปาขนมจีบน้ำผลไม้ขนมกรุบกริบแม้กระทั่งขาไก่ตุ๋นอัดแพ็คแบบชาวจีนชอบก็ยังมีเลย นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมี7 Apple ขึ้นอีกครับที่เล่นเอาโลโก้ของ Apple เนี่ยไปฟิวชั่นกับโลโก้ 7-Eleven แต่แอดคิดว่าเจ้าของร้านเขาคงแบบไม่มีเจตนาจะแบบหลอกให้คนเข้าใจว่าเป็นร้าน 7-Eleven หรอก คือไอเฮียแกคงมีความชอบส่วนตัวกับ iOS มากกว่า แล้วเราก็มาดูกับร้านต่อไปเลยครับ Cheeseburger ชื่อเนี่ยอาจจะฟังไม่คุ้นคุ้นหูนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆได้เห็นโลโก้ของร้านนี้แล้วก็จะต้องรู้แน่ว่ามันก๊อปปี้มาจากร้านไหน Burger King ครับ คือเป็นการเปลี่ยนอะไรแบบที่ง่ายๆมากตัดคำว่า Burger King ออกแล้วก็แปะคำว่า Cheeseburger เข้าไป แต่คนก็จะเข้าใจผิดไหมเนี่ยว่าเป็นร้านที่ขายแค่ Cheeseburger อย่างเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับในร้านนี้เนี่ยมันก็ได้ขายเมนูทุกอย่างที่เรียกว่าแบบก๊อปปี้มาจาก Burger King เลยทีเดียว อาจจะเป็นไปได้ว่าเมนูสุดโปรดของเจ้าของร้านนะครับเขาเป็นชีสเบอร์เกอร์ก็เลยจัดแจงเปลี่ยนให้เป็นชื่อร้านชีสเบอร์เกอร์ซะเลยแบบนี้มั้ง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแม่มองไม่ออกกันเลยไงว่าของเป็นของก๊อปปี้ทำไมไม่คิดจะไปเดินเข้าร้านของจริงซะล่ะก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าพวกเมนูแบบเบอร์เกอร์นี้เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับชาวจีนนะครับแต่ถ้าว่าไอ้พวกแบรนด์เบอร์เกอร์ดังๆส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มักจะเปิดอยู่แค่เมืองใหญ่ๆเท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับตามที่ห่างไกลที่ไม่ค่อยมีร้านฟาสต์ฟู้ดแบบฝรั่งนะฮะ พวกเราอาเฮียซัวเถาหัวหมอต่างๆเนี่ยเขาก็จะตั้งใจให้ในชนบทบ้านเขาเนี่ยมีอาหารแบบฝรั่งฝรั่งให้ชาวจีนเขากินด้วย ก็เลยจัดการนำร้านเหล่านี้เข้ามาครับ แต่แบบจะไปซื้อแฟรนไชส์มามันก็แพงใช่ไหมก็เปิดเป็นร้านของตัวเองเล็กๆซะเลย แล้วก็แบบแค่เปลี่ยนโลโก้อะไรแค่นี้ ที่สำคัญก็คือมันขายดีด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ารสชาติความรู้สึกและคุณภาพมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับต้นฉบับจริงๆ 100%แต่ก็แบบมีกินก็ดีกว่าไม่มีอะจริงไหม ร้านที่ 5 Dairy Fairy ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวเมืองจีนและอยากจะกิน Oreo Blizzard แต่ว่าหาไม่เจอนะครับ แอดก็ขอแนะนำ Oreo Ice Storm หนึ่งในเมนูเด็ดจากร้าน Dairy Fairy ชื่อคุ้นๆไหมฮะ จากราชินีแห่งนมนมกลายเป็นนางฟ้าแห่งนมนมแทน หลายๆ คนคงอาจจะไม่รู้นะครับว่าร้าน Dairy Queen เนี่ยเขามี soft serve ที่เป็นสูตรลับของร้านเขาที่ทำให้ร้านเขาเนี่ยได้สามารถดังได้ขนาดนี้ และด้วยความที่ว่ามันดังไปทั่วโลกขนาดนี้เนี่ยไง หลาย ๆ ที่ก็พยายามจะก๊อปปี้สูตรของเขาแต่ก็ก๊อปไม่ได้ครับ แต่พี่จีนของเราเนี่ยเอาไปอีก step หนึ่งเลยคือก๊อปปี้มันมาทั้งร้านเลย ซึ่งก็ต้องขอบอกว่าเขาทำได้ดีเสียด้วยนะ คือร้านนี้นะครับมันก๊อปปี้ทุกอย่างตั้งแต่ DQ บนเสื้อพนักงานหรือว่า DQ บนโลโก้เนี่ยเปลี่ยนให้เป็นแบบพวก DF แล้วก็ทำการรีมิกซ์ชื่อไอติมใหม่ครับ จาก Blizzard ก็เปลี่ยนให้เป็น Ice Storm ที่สำคัญคือร้าน soft serve เนี่ยนะครับมันฮิตมากขนาดที่ว่ามันได้ขยายสาขาไปถึงแอฟริกาใต้แล้ว ด้วยสโลแกนที่ว่า The Taste of California แปลว่ารสชาติจากแคลิฟอร์เนียครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าคนที่นั่นเขากินแล้วเขาจะทายออกหรือเปล่าว่าแคลิฟอร์เนียไหนแคลิฟอร์เนียเซินเจิ้น ร้านที่ 6 Michael Alone ร้านฟาสต์ฟู้ดที่ฮิตเป็นอันดับ 2 ของเมืองจีนเลยนะครับ ก็คงจะไม่พ้นกับ Mcdonald ซึ่งก็นับว่ามีร้านอยู่แทบทุกหัวมุมเมืองของประเทศจีนเลยแหละ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ มันก็ยังมีที่ว่างพอที่ชาวจีนหัวสร้างสรรค์เนี่ยจะเข้ามาทำอะไรแปลกๆ อย่างเช่นร้านนี้ครับ Michael Alone ก็จะเป็นร้านแบบที่มีโลโก้ Mcdonald ครับ แต่ว่ากลับหัวกลับหางแล้วก็เปลี่ยนชื่อซะ และก็ที่สำคัญนะครับเขายังมีตัวมาสคอตที่ตั้งอยู่หน้าร้านเป็นคุณลุงโบโซ่ด้วย แต่แทนที่มันจะเป็นตัวสีแดงก็กลับเป็นตัวสีน้ำเงินครับ นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีร้านที่แบบเอาโลโก้มาฟิวชั่นกันกับโลโก้แบรนด์อื่นด้วย อย่างเช่นร้าน Mike Wong ครับที่เฮียแกเล่นเอาโลโก้ Mcdonald ไปแปะบวกกับโลโก้ไนกี้ หรือจะเป็นไปบวกกับคุณลุงเป็ดในดิสนีย์จนกลายเป็นแม็กดักก็ได้นะครับ มองมองดูแล้วเนี่ยไม่รู้เลยมันเป็นตัวโคลนนิ่ง ส่วนเมนูที่ขายในร้านนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่เบอร์เกอร์มันฝรั่งทอดนักเก็ตแล้วก็เมนูแบบพวก chicken Big Mac อะไรที่แบบฮิตๆกันในแม็กนั่นแหละครับแหมก็ดังซะขนาดนี้เนี่ยนะพี่จีเราก็ต้องขอเข้าร่วมบ้าง แต่นั่นก็ยังไม่เทียบเท่ากับร้านฟาสต์ฟู้ดที่แบบฮิตเป็นอันดับหนึ่งของเมืองจีนนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตอนนั้นเนี่ยหากผู้ฟังรู้สึกว่าคลิปนี้หนุกแล้วก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แอดก็ยังมี Facebook IG ด้วยนะ ไปแวะกันได้ โอเค เรามาต่อกันเลย ร้านสุดท้าย KFD KFC นะครับก็นับว่าเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดของอเมริกาที่เติบโตมากที่สุดในเมืองจีนแล้วมั้งด้วยความที่มันเป็นร้านอาหารแบรนด์แรกเลยนะครับที่แบบว่าได้ทำให้ชาวจีนเนี่ยรู้จักกับฟาสต์ฟู้ดคือตั้งแต่ปี 1987 ที่มันได้เข้าไปเปิดตัวในประเทศจีนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบโด่งดังในประเทศจีนตั้งแต่นั้นมาเลย ด้วยความที่ว่าไก่นะครับเป็นหนึ่งในเมนูอาหารที่แบบชาวเอเชียเขาชอบกินมากโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยดังนั้นก็จึงไม่แปลกนะครับที่ว่าร้านไก่ทอดเนี่ยมันจะขายดิบขายดีในเมืองจีนเสียเหลือเกิน แล้วด้วยความที่มันขายดีแบบนี้เนี่ยเองก็เลยมีพี่จีนเนี่ยอยากทำบ้างครับจากร้าน KFC นะครับมันก็ต้องมีอะไรต่อจากตัว C D E F G ใช่ไหมมันก็มีจริงๆ KFD KFE KFG คือถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันคงมีถึง KFZ เลย แต่ว่าเขาก็ยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นนะครับ ยังมีการเอาตัวอักษรเนี่ยมาสลับไปมาด้วยอย่างเช่น FBC KLC FCK ยังมีเลยแม่พี่จีนตั้งแต่ Starfuck แล้วนะ คือคนจีนเขารู้ไหมเนี่ยมันแปลว่าอะไร ส่วนคุณลุง KFC กับสีแดงขาวน้ำเงินที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับก็ถูกเอาไปดัดแปลงซะแบบจนป่นปี้เลย ไม่ว่าจะเอาไปเปลี่ยนแปลงเป็นอาม่าไก่อ้วนๆหรือว่านายกโอบามาเนี่ยเขาก็ยังมีเลยเป็นร้าน OFC ครับซึ่งไอเฮียเจ้าของร้านนะครับก็บอกว่าเขาชอบประธานาธิบดีผู้นี้มากเขาคิดว่ารอยยิ้มของท่านโอบามาเนี่ยมีเสน่ห์เหมือนกับไฉสิงเอียเทพเจ้าแห่งโชคลาภของชาวจีนนะเขาก็เลยอยากจะเอาท่านโอบามานะครับมาแปะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภของร้านเขาซะเลยแหมเฮียแกก็คิดไปไกลมาก แต่รู้สึกว่าเหมือนหลังๆร้านนี้มันจะมีประเด็นดราม่าอะไรสักอย่างมั้งครับเขาเลยต้องเปลี่ยนจาก OFC กลายเป็น UFO แทน แต่ว่าแบบชื่อนี่มันจะขายอะไรไก่ต่างดาวกันเลย นอกจากการก๊อปปี้ร้านไปเพื่อขายไก่ทอดไก่ป๊อปมันบดเฟรนช์ฟรายอะไรแบบที่ KFC เขามีแล้วนะครับ มันก็ยังมีพวกชาวจีนคนอื่นๆครับที่เขาก๊อปปี้แค่โลโก้ร้านไปแล้วก็ไปเปิดร้านอย่างอื่น อย่างเช่นร้านหนึ่งที่แอดเคยเจอมากับตัวเลยเนี่ยก็คือร้านหยงเขอต้าหว่างครับมันจะเป็นร้านขายน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋นี่แหละ แต่ว่าโลโก้ของร้านนะครับจะเป็นคุณลุง KFC ที่ไม่ใส่แว่นครับ แต่ที่ฮาที่สุดคือไอ้ลุงเลสิกเนี่ยมันไปเปิดประจันหน้ากับร้าน KFC เลยครับคือข้างซ้ายมีคุณลุง KFC ข้างขวามีคุณลุงเลสิกอยู่ คือแอดคิดว่าถ้าเกิดผู้พันไก่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาอาจจะปืนมาไล่ยิงคนพวกนี้ก็ได้ เพราะมันก็เคยเป็นเรื่องที่ผู้พัน KFC เขาได้ทำจริง ๆ แล้วนะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราว dark ๆของผู้พันเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม อันที่จริงไอ้ร้านก๊อปปี้แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเฉพาะแค่ในเมืองจีนนะ ที่บ้านเราเองเนี่ยมันก็มีเหมือนกันเป็นร้านขายไก่ฮิตเลอร์ครับ คือเขาเปลี่ยนจากผู้พัน KFC เป็นผู้พันฮิตเลอร์ และถ้าเพื่อนๆเคยไปเจอของก๊อปอะไรแปลกๆ ก็สามารถเอามาคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างนะครับผมถ้ามันมีเยอะๆอีกเนี่ยเดี๋ยวแอดจะเอามาทำให้ฟังกันหนุกๆแบบนี้อีกแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย